สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีช่องอ่ายินดีต้อนรับสู่ช่องลูกหมูสตอรี่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาไลฟ์นะคะ มาทำสตอรี่นะคะ เกี่ยวกับการพูดให้กับทุกคนนะคะ ถ้าเขาจะรักนะคะทำยังไงเขาก็รักนะคะ ก็เปรียบเสมือนความรักนะคะนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าเขาจะรักเราเดี๋ยวเขารักเราเองนะคะ รักโดยความบริสุทธิ์ใจ รักโดยความชอบ รักโดยเสน่หา รักโดยความเมตตานะคะ แต่ถ้าเขาไม่รักทำยังไงเขาก็ไม่รักนะคะ ยิ้ม เอ่อ ยิ้มเลอพูดยังไงเขาก็ไม่รักนะคะ ทุกคนนะนะคะ วันนี้นะคะตั้งแต่เอาวันนี้วันที่สิบห้านะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นอ่าปีใหม่ไทยนะคะ วันที่สิบ สิบสี่ เป็นวันอ่าวันครอบครัว แล้ววันนี้วันที่สิบห้านะคะ ส่งท้ายแล้วนะคะ ก็อ่าลูกหมูสตอรี่นะคะ ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็สม ความปรารถนานะคะ ทุกๆอย่างทุกๆประการนะคะ มีเงินให้ได้เงินเยอะๆ เงินหมื่นเงินแสนนะคะ ถ้าไม่มีก็พยายามนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็ได้เองเนาะ มีงานก็ให้งานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ได้รับขั้นได้รับตำแหน่งได้รับโบนัสนะคะ ได้รับ ทุกๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็คนที่มีความรักไม่ดีนะคะ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องสอหา ไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกคนใจเย็น เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆมาในชีวิตเองนะคะ เขาไม่รักเรา เราไม่ต้องไปฝืนเขา ถ้าเขารักเรา ก็ดูด้วยว่าเขารักในเราในรูปแบบไหนนะคะ ทุกคน ฝากช่องด้วยนะคะ ลูกหมูสตอรี่นะคะ ลูกหมูสตอรี่ก็จะมาทำคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับ สิ่งดีๆนะคะ ให้กับให้กับทุกคนเนาะค่ะ ให้กับทุกคนฟังนะคะ ตอนนี้ก็มีประเด็นดราม่า <laughs> หลายๆอย่างนะคะ ทุกๆคนเนาะ ในประเด็นดราม่าก็คือที่ที่เป็นกันดราม่ามากหนักๆเลยไม่ใช่ดราม่าแต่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 เรื่องราว story ต่างๆในชีวิตจริงด้วยนะคะ โควิด อ่า สิบเก้า นะคะ โควิด สิบเก้า นะคะ โควิด สิบเก้า เรานี่แหละนะคะ ให้ทุกคนระวังด้วยนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ไปไหนให้สะอาดนะคะ ใส่แมสปิดปากสองชั้นยิ่งดีนะคะ พูดมาหลาย อี พี แล้วนะคะ อี พี นี้ก็ฝากฝากบอกต่อทุกคนนะคะ ให้รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพดูแลร่างกายของตัวเองด้วยนะคะนะคะ ไม่เป็นไม่เป็นจะดีกว่าดีดีกว่ามาเป็นแบบนี้นะคะ มันอันตรายมากเลย ยิ่งบ้านไหนมีเด็กอ่อน บ้านไหนมีคนแก่ บ้านไหนมีมีมีคนที่อยู่จำนวนเยอะๆอ่ะ เห็นไหมในชีวิตจริงดาราก็เป็นหลายคนแล้ว ไม่ได้เป็นแค่คนเดียวนะ เป็นหลายคนด้วยนะคะ เป็นของอ่าเป็นดารา เป็นแฟนดารา เป็นพี่น้องดารา แล้วก็ส่งผลมาทางลูกด้วย นี่ก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ตรวจอีกหลายคนที่เจอนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นทุกคนนะคะ โปรดใส่แมสปิดปาก แล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาทำคลิป อี พี นี้ให้กับทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามลูกหมูสตอรี่ด้วยนะคะ สร้าง สร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อทุกคนนะคะ สร้างขึ้นเพื่อขึ้นมาเพื่อทุกคนเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ